สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับยีฮงนะครับ ISUZU ซอแสงมงคลอยุธยาครับ วันนี้ยงพามาพบกับรถรุ่นเก่านะครับ นะฮะ รถรุ่นนี้ก็จะประมาณยูโรสองนะครับเป็นรถรุ่นเก่าแต่ยังเข้าศูนย์เป็นประจำอย่างต่อเนื่อง วันนี้ยงจะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนกรองเครื่องนะครับ รถรุ่นนี้นะครับไม่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องที่ สองหมื่น นะครับเปลี่ยนที่ หนึ่งหมื่น กิโลเท่านั้นนะครับเพราะเป็นรถ รุ่นเก่านะครับ ระบบกรองก็จะเป็นกรองเหล็ก ไม่ใช่ไส้กรองนะครับนะฮะเดี๋ยวบางทีลูกค้าดูแล้วอาจจะไปรวมว่าเป็นรถรุ่นใหม่นะครับเปลี่ยนทุก สองหมื่น กิโลไม่ใช่นะครับถ้าเป็นรถรุ่นเก่า ยูโรสองจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องที่ หนึ่งหมื่น กิโลเท่านั้นนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาเปลี่ยนกรองเครื่องกันนะครับ แต่อย่าว่านะครับเราจะเก่าแค่ไหนยีฮงมีอะไหล่แท้บริการตลอดนะครับ กรองเครื่องลูกหนึ่งนะครับเจ็ดร้อยสี่สิบบาทนะครับเป็นกรองเหล็กนะครับรุ่นนี้นะครับ จะไม่ใช่ไส้กรองเหมือนกับรถรุ่นใหม่ๆนะครับ เดี๋ยวยีฮงแกะให้ดูนะครับนี่แพ็กเกจอย่างดีมีกันกระแทกนะครับ นี่ครับ นะฮะ ที่ยีฮงอยากให้ลูกค้าใช้ของแท้เพราะอะไรรู้ไหมครับ กรองรุ่นนี้นะครับมันจะมีน็อตอยู่ที่ท้ายที่ตูดนะครับ ถ้าไปซื้อกรองของเทียมเนี่ยจะชอบรั่วตรงนี้ แต่ถ้าเป็นของแท้เนี่ยเขาจะเป็นน็อตอย่างดีแล้วก็มีโอลิงด้วยนะครับแนะนำไม่ใช่ของแท้ราคาไม่ต่างกันเท่าไหร่ของเทียมลูกประมาณห้าร้อยกว่าบาทของแท้ยีฮงลูกประมาณเจ็ดร้อยสี่สิบบาทนะครับแล้วยีฮงเปลี่ยนให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน อ้าวสวัสดีครับช่าง อ้าวสวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกรองเครื่องกันเนาะ
ครับผม
อ่ารุ่นนี้ก็คือเป็นกรองนะกรองเหล็กนะครับโอเค ก่อนเปลี่ยนนี่เราต้องเปิดน็อตก่อนใช่ไหมฮะ
ครับผม
อ่านี่ครับนี่ฮะน็อตที่ยีฮงบอกเห็นไหมครับนี่ครับ เราต้องถ่ายน้ำมันออกจากกรองก่อน
ครับผมถ่ายน้ำมันออกจากกล่อง
พูดง่ายว่าน็อตตัวนี้มีความสำคัญอยู่เหมือนกัน
ครับผมไว้
ถ้าเกิดว่ารั่วน้ำมันเครื่องก็ไหลออกหมดนะครับถึงบอกนะครับอ่าถ้าเป็นพวกไส้กรองยีฮงแนะนำนะครับไส้กรองกรองเครื่องใช้ของแท้ดีกว่าปลอดภัยกับเครื่องยนต์ของท่านนะครับ เราก็จะเปิดน้ำมันก่อนนะฮะอ่านะครับน้ำมันก็จะไหลออกมาจากกรองก่อน ประมาณสักลิตรหนึ่งได้ไหมครับช่าง
ประมาณสองลิตรครับเกือบสามลิตร
สองลิตรนะอ่าครับผม แล้วเราก็ต้องใช้ประแจขัน
ครับผม
เป็นประแจพิเศษ
ครับ
อ่าขอขอชมหน่อยครับอ่านะครับ อ่านี่ครับเป็นประแจขันกรองนะครับ ของยี่ฮงจะมีเครื่องมือพิเศษหมดทุกตัวนะครับเราจะไม่ใช้เป็นสายพานนะ
ไม่
นะครับเดี๋ยวกรองเราจะชำรุดเสียหายนะครับเราจะใช้เป็นเครื่องมือพิเศษ
ครับผม
นะครับอ่าใช่ เดี๋ยวเราจะถ่ายน้ำมันให้หมดก่อนนะฮะ ครับแล้วเราก็จะบิดออก โอเค ชมลูกเก่านิดนึงครับช่างหมื่นกิโล นะครับด้วยความที่เป็นรถยนต์รุ่นเก่านะฮะ น้ำมันเครื่องจะค่อนข้างดำนะครับเพราะยูโรเขาแค่ยูโรสองนะครับ นะฮะ การจุดระเบิดต่างๆนะฮะการเผาไหม้ต่างๆจะสู้รถยูโรสี่ไม่ค่อยได้นะครับก็จะดำเป็นอย่างนี้ ซึ่งเป็นปกติสำหรับรถรุ่นเก่านะฮะโอเค อ่ะเปลี่ยนลูกใหม่เลยครับ นี่ครับอ่า นะครับใส่ง่ายรวดเร็วนะครับของแท้ เกลียวลื่นนะฮะ เห็นไหมครับการที่เราใช้ประแจพิเศษ มันจะทำให้การใส่ไส้กรองนี่เป็นเรื่องง่ายมากเลยนะครับ เราจะมีการ mark นะครับ คือแค่นี้ก็เป็นอันที่เรียบร้อย
ครับผม
นะครับเดี๋ยวยงรบกวนนิดนึงนะครับนี่นะฮะ การใช้เครื่องมือพิเศษมันดีอย่างหนึ่งครับนี่ครับมันจะเข้าร่องพอดี เห็นไหมนะฮะเนี่ยฮะเข้าร่องพอดีเลย แล้วเวลาขันก็จะทำให้แรงขันได้มาตรฐานด้วย
ครับผม
นะครับจริงๆเปลี่ยนง่ายมากเลยนะ
ง่ายครับ
นะครับ ก็เป็นวิธีการเปลี่ยนกรองเครื่องของรถยนต์รุ่นเก่าที่รวดเร็วนะครับและราคาไม่แพงนะฮะยังไงลูกค้าท่านใดสนใจนะครับติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะฮะวันนี้ยงฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องเฮียฮงด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจวันนี้สวัสดีครับ